ว้าว ทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแก๊งของเล่น อ้าว เจ้าช้าง รีบลงไปเลย เดี๋ยวเล่นเจ้าช้างโชว์ทุกคนดีกว่า นี่ อยากเล่นใช่ไหม เดินก่อนเลย อ้าว Let's go ว้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Elephants นี่ ตัวต่อไปของเราเป็นเจ้าเป็ดน้อย เป็ดกาบกาบอาบน้ำฝักบัว เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง นี่ อ้าว เล่นด้วยกันเลย Oh my god เชอเดิม นี่เมื่อมีช้างแล้วก็อ้อมมีแม่วัว อ้าว แม่วัวของเราถ่านหมดแล้วทุกคน แม่วัวถ่านหมดแล้วทุกคน นี่มาดูตัวนี้ดีกว่า นี่เจ้าไดโนเสาร์ แม่วัวถ่านหมดไปแล้ว เราก็มาดูไดโนเสาร์กันต่อดีกว่าทุกคน โอ้ แม่เป็ดขยับเยื่อนแล้ว โอ้โห นี่เล่นด้วยกันเลย เรามาดูเจ้าช้างน้อยอีกตัวหนึ่งดีกว่า นี่ elephant มาแล้ว นี่นอนเล่นไปเลย ว้าว พี่ม้าลายอยากเล่นกับเราใช่ไหม zebra นี่ zebra มาแล้ว โอ้โห ล้มไปแล้ว My God นี่ โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ